ถ้าคุณพยายามลดพุงเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักที ลองวิธีนี้รับรองว่าง่ายที่สุดเลยค่ะ ไม่ต้องนับแคล ไม่ต้องคิดเมนูให้ยุ่งยาก แล้วก็ไม่ต้องออกกำลังกายหักโหมด้วยค่ะ ถ้าคุณมีรอบเอวเกินครึ่งหนึ่งของส่วนสูง มีพุงแข็งๆตึงๆ หิวบ่อย หิวทั้งวัน มีติ่งเนื้อเล็กๆ ตามคอหรือผิวหนัง มีผิวดำเป็นปื้นที่คอ รักแร้ หรือขาหนีบ ทั้งหมดเนี้ยเป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณอาจมีภาวะดื้ออินซูลินค่ะ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ หรือรู้จักใครที่มีอาการแบบนี้ กดเซฟคลิปนี้ไว้ หรือแชร์ไปให้คนที่คุณรักนะคะ ภาวะดื้ออินซูลิน คือเวลาที่ฮอร์โมนอินซูลินของคุณทำงานผิดปกติ แทนที่จะพาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์เพื่อเผาผลาญเป็นพลังงาน แต่มันกลับทำให้ร่างกายสั่งเก็บทุกอย่างเป็นไขมัน โดยเฉพาะที่พุงและตับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนกินก็ไม่เยอะแต่มีพุง ต่อให้ออกกำลังกายหนักแค่ไหนหรืออดอาหารแค่ไหน พุงก็ไม่ยุบ เพราะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่แคลอรี่ แต่มันอยู่ที่ฮอร์โมนค่ะ เพราะงั้นถ้าอยากลดพุงจากต้นเหตุ คุณต้องรู้วิธีการคุมอินซูลินด้วยการปรับอาหารหรือทำ ไอ เอฟ แต่ถ้าคุณไม่รู้จะคุมอินซูลินยังไง อยากให้คนช่วยพิมพ์ช่วยด้วยไว้ค่ะ เดี๋ยวอุ๋ยช่วย